สบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีก่อนอื่นกะสิขออนุญาตถามไทยเรื่องเล่าว ต่างๆเนาะ <laughs>
โดยชื่อแม็กกี้
สาวแม็กกี้เนาะ
โดย
อายุได้จักปีแล้ว
22 ปี
22 ปี สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวอีกแล้วเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้กับสิพา FC เบอร์ทุกคนมาหา สาวแม็กกี้เนาะทุกคนเนาะสาวแม็กกี้ก็เป็นสาวโสดหาแหละเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันมี แฟนหรือว่าบ่มีสามีว่าซั่นซะเนาะมื้อนี้สาวบุนเปี่ยงก็สิพามา โอ้ลม หรือว่าถามไถ่เรื่องราวในชีวิตของเพิ่นเนาะหลังจากที่ว่ามาแต่ประเทศไทยเป็นแนวใดความรู้สึก ที่ว่าได้ ไปจากบ้านจากเมืองเนาะไปหาเงินหาคำเป็นแนวใดประสบการณ์ชีวิต ในการหาเงินหาคำอยู่ฝั่งไทยเนาะโดย ก็โอเคเป็นแนวใดก็เข้าไปโอบไปลมเนาะเข้าไปทักทายสบายดีสาวแม็กกี้กันเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงในเด้อเนาะที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาแล้วอย่ากดข้ามเลยทุกคนเด้อโดยช่วงนี้ก็ออก ชื่อว่าไง ออกข้างนอกดุเนาะกะซิวก็เกิดแล้วทุกคนในตอนนี้กะซิวก็เกิดแล้วสิ ใหญ่เบิ่มเทิมเลยเนาะในกล้องกะ สบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีก่อนอื่นกะสิขออนุญาตถามไทยเรื่องเล่าว ต่างๆเนาะ <laughs> เป็นอย่างไรบ่สิละชื่อว่าเท่าใดก็
โดยชื่อแม็กกี้
สาวแม็กกี้เนาะ
โดย
อายุได้จักปีแล้ว
22 ปี
22 ปี
โดย
ผู้จบผู้งามเนาะ <laughs> ผิวพรรณก็ขาวเนาะทุกคน เป็นอะไรใน หน้าตาเนาะขออนุญาตถามแบบมีแนวเสริมมีแนวแต่งบ่
โดย บ่มีเลย
ธรรมชาติเนาะนี่
แม่นแม่น
โอ้งามแบบธรรมชาติของเพิ่นทุกคนเลยบ่ได้เสริมได้แต่งอันใดเลยเนาะ
โดย แม่น
คือไปอยู่ไสมาแบบบ่ค่อยเห็นอยู่บ้านอยู่เฮือน
ไปอยู่ไทย
เอาไปเมืองไทย
แม่น คันมาก็มาล่ำเดือนนี้แหละ
ไปแบบหาเงินนี่บ่หรือว่าไปเที่ยวไปหยัง
ไปหาเงินนี่แหละ
ไปหาเงินหาเงินหาคำนี่แหละเนาะ
แม่น
คืออยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาแบบว่าบ่ได้มีเวียกเฮ็ดบ่
บ่มี โดย
ลงไปอยู่ไทยพุ่นนะเฮาแบบเฮ็ดได้โดนแล้วบ่เฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
เฮ็ด มันก็โดนเติบอยู่แต่ว่าหั้กย้ายงานไปซี้นะ
ย้ายงาน
แม่น
ปัจจุบันนี้เฮ็ดงานหยังก็ทาง
งานอาหาร
ร้านอาหาร
แม่น
เป็นแม่ครัวหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ
เป็นพวกแบบว่าอาหารตามสั่งบ่
โดยแม่นแบบว่าเขาเจ้ามาแบบนั่งกินแบบครอบครัวซี้หั้นนะ
อืม
โดย
คือเงินเดือนเพิ่นก็ให้สูงอยู่บ่
ก็บ่สูงแหละวัน200-300นี่แหละ
อืมต่อวันเนาะ
โดยแม่น
เฮ็ดเป็นรายวันเอา
แม่น
อืมคือบ่มีมื้อหยุดมื้อพักถ้าว่าหยุดมื้อใดก็บ่ได้เงินแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้เออๆอันนี้ตามความขยันของเราเองเลยเนาะ
แม่น
ถ้าว่าหยุดนี่ก็คือเงินก็ขาดเลยเนาะทุกคน
แม่น
คือการกินอยู่นี่ก็อยู่เองหรือว่าจั่งใด
ก็ห้องอยู่นำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงข้าวอยู่มื้อหนึ่ง
อื ม อืม ข้าวคาบหนึ่งเนาะ
โดยแม่น
เฮาสิว่าในห้องเนาะห้องที่เฮาอยู่นี่คือแบบว่าอยู่กับหมู่หรือว่าเป็นแบบว่าห้องส่วนตัวเลย
อยู่กับหมู่
คือเพิ่นให้อยู่กับหมู่จักคนบัดนี้ห้องหนึ่ง
ก็แล้วแต่ถ้าว่าห้องใหญ่ก็อยู่หลายคนถ้าห้องน้อยก็อยู่น้อยคนหั้นนะ
อืมอืมๆ ตามสถานการณ์แม่นบ่
แม่นแม่น
<laughs> โดย อันนี้คือขึ้นมาบ้านมาเรือน
แม่น
มาหยังซะ
ขึ้นมาต่อพาสปอร์ตแล้วก็ ขึ้นมาแบบว่าหาแม่ปีใหม่เดะโดยแล้วก็
โอ้มาเล่นนำเพิ่น
แม่น
โดยความคิดฮอดคิดถึงหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
อืมคือถามพ่อถามแม่เพิ่นยังอยู่ดีมีแรงบ่
เฒ่าแม่นั่นยังแต่เฒ่าพ่อน่ะเสียแล้ว
โอ้ยังแต่แม่บ่เนี่ย
แม่นแม่น
อืมอืมๆ คือสาวแม็กกี้นี่อยู่เรือนอยู่ซานมีอ้ายเอื้อน้องกันจักคน
มีอ้ายเอื้อน้องสามคน
สามคนเจ้าเป็นลูกหล่าบ่
แม่น
เออลูกสาวหล่า
แม่นแม่น
ป้าจ้ะ คือ <laughs> อายุ22ปีแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้หายังแบบว่าบ่พร้อมมีผู้บ่าวผู้หยังบ่
ก็ยังตอบบ่ได้หั้นนะแบบว่า ตอบบ่ได้
อืม คือต้องอันเบิ่งตามสถานการณ์อีก
แม่นแม่น
โอ้ ก็เดียวว่าแบบที่ว่าแนวใดเนาะคือเคยแบบว่ามีการ หมั้นหมายหรือว่าสู่ขอกับหนุ่มๆแล้วแม่นบ่
แม่นเคยมีแล้ว
อืม
แต่ว่าก็เลิกกันไปหั้นแหละ
อืม คือเฮาหมั้นกันนี้ได้โดนบ่
หมั้นกันบ่แบบอยู่นำกันก็ประมาณปีหนึ่ง
โดย แม่น อืม
โดย
เป็นแนวใดคือแบบว่าอยู่นำกันบ่โดนบัดนี้
มันแบบบ่เข้าใจกัน โดย
อืม
ไปกันบ่ได้ก็เลยเลิกกัน
คือแบบผิดเถียงกันลงไม้ลงมือบ่หรือจั่งใด
บ่บ่เคยเลย
โอ้
บ่เคยตบตีบ่เคยหยังเลย
อืมอืมแต่ว่าอัน จบกันด้วยดีแม่นบ่
แม่น
โอ้คือต่างฝ่ายต่างปล่อยกันไป
แม่น
โอ้บ่ได้มีแบบว่าเรื่องทำร้ายจิตใจที่แบบรุนแรง
บ่เลยบ่เลย
โอ
ต่าง้คนต่างบ่เข้าใจกันแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโต
อืม
แม่น
คือสาวแม็กกี้นี่อายุ22ปีเนาะ
โดยแม่น
บาดแฟนเก่าว่าซั่นซะเพิ่นอายุจักปีซะ
เท่ากัน
อืมอืมอืมจังพอเนาะ
โดย อือ
<laughs> จังพอแหละทุกคนเลยมันก็เลยแบบว่ามีความขัดแย้งกันเนาะ
แม่น
ที่แบบว่าบ่เข้าใจกัน ตอนนั้นหาอายุจักปีกว่าที่ว่าเรา
ตอนที่ว่าคุยกับเพิ่นก็ประมาณ18 19
ก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะยังน้อยอยู่ทุกคนเลย
โดย แม่น
ตอนนี้ก็เป็นสาวเต็มโตแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าเรื่องว่าสิพร้อมมีครอบครัวบ่นี่ ยังบ่
ก็
ถ้าว่ามีคนที่แบบคุยถูกใจ
แบบ ก็ ขอคุยกันไปเบิ่งก่อนหั้นนะบางทีคุยกันไปบางทีไปกันบ่ได้ก็สิได้แยกย้ายกันอีกมันแบบ
อืม
อืม
คือว่าแล้วก็บ่อยากมีข้อผูกมัดแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
ขอลองคุยแบบให้มั่นใจซะก่อน
อืมจังถึงขนาดว่าขอแม่นบ่
โดย แม่น
<laughs> คือแต่กี้ก็เบิ่งกันโดนบ่ซะแบบเบิ่งนิสัยใจคอกันจั่งได้มาขอกัน
เบิ่งกัน 2 ปี
โอ้โดนเติบเนาะ
โดย
บัดนี้ถ้าว่าสิเบิ่งใจไผจักคนหนึ่งต้องใช้เวลาโดนบ่
ก็ ขอแบบว่าโดนอยู่
อืม
แม่น
เพื่อความมั่นใจ
แม่น
<laughs> แต่กี้ก็โดนอยู่แล้วบัดนี้ก็ยังสิโดนกว่าเก่าอีกแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าโดนแล้วก็ยังแยกย้ายกันหั้นนะ
อืม
โดย
เราก็บ่คิดบ่ฝันหั้นแหละเนาะ
แม่น
ถ้าว่าได้เลือกแล้วก็คือความหมายอยากอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่พู้นแหละเนาะจนจากกันพู้นแหละทุกคนเลย
แม่นแม่น
แต่ว่านี่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คิดซะว่ามันเป็นประสบการณ์
โดย แม่น
หรือว่าบ่แม่นเนื้อคู่ของเราว่าซี้ซะ
แม่น
มีแต่ว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่
แม่น
ลองมองหาคนที่ คนใหม่ลองเบิ่งหั้นแหละเนาะบางทีเคมีตรงกันเราก็อาจจะได้เป็นเนื้อคู่กัน
โดย โดยแม่น
อืม แล้วอันนี้ถ้าว่ามีไผอยากคุยเนาะ ในฐานะอ้ายรักน้องรักบ่หรือว่าหมู่เพื่อนนี่คุยได้บ่
โดย โดย คุยได้
สาวแม็กกี้มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองบ่
มีแต่ก็สิตายแล้วแหละ
อืม ฮะ
<laughs> แต่มันสิตายแล้วแหละ
เอาว่าเนาะ <laughs> ใช้ได้จักปีแล้วคือสิตาย
4 ปีแล้ว
โอ้โดนพอสมควร
โดยแม่น
<laughs>
มันก็ค้างๆแหน่หั้นแหละ
โอ้ข้างๆก็คาแน่เนาะอาจสิสื่อสารบ่ค่อยสะดวกปานใด
แม่น แม่น
แต่ก็สิแจกเนาะ <laughs> โดยคือเล่น
แม่นแจกได้
Facebook กับ LINE แม่นบ่เล่นบ่ LINE
เล่นเล่น LINE
เล่น LINE
แม่น
Facebook ก็มีบ่
Facebook ก็มีอยู่แต่ก็แบบครอบครัวแม่อิหยังแบบเนี้ยนะ
โตถ้าว่าอยากคุยกัน กับหมู่กับเพื่อนบ่หรือว่าอ้ายเอื้อน้องอ้ายรักน้องรักซี้น่ะคุยเป็นทาง LINE เอา
แม่นแม่น
อ๋อ อืมๆคือไปอยู่ไทยพู้นนี่มีแบบหนุ่มๆเข้ามาจีบบ่เวลาเราขายของ
มันก็มีอยู่หั้นแหละแต่ว่าเราก็บ่ถูกใจบ่อิหยังเราก็บ่ได้คุย โดย
อืม ก็มีหยอกใหญ่อยู่เนาะ
แม่น
<laughs> คือไปอยู่ไทยพู้นก็แบบว่าได้ไปเที่ยวเล่นอยู่สถานที่ต่างๆอยู่บ่
บ่ได้ไป
ຄືສົມມຸດວ່າເຂົ້າວຽກຈັກໂມງຊະ?
เข้าเวียกก็ตอนเช้า แล้วแต่บางมื้อหั้นนะ บางมื้อคันเป็นแบบ มันเป็นกะเอาหั้นนะ
เป็นกะ
เปิด เปิดแบบว่าตอนสมมุติว่าเปิดอาทิตย์นี้เปิดเช้า อาทิตย์หน้าเปิดเย็นแบบซี้นะ
โอ้
โดย
มันเวลาบ่คงที่เนาะ
แม่น
คือเวลาที่สาวแม็กกี้เนาะสะดวกตอบแชตหรือว่าคุยสายเนาะ
แม่น แม่น
เป็นช่วงใดบัดนี้
ช่วงกลางวัน
อืม
โดย กลางวันก็ตอบได้ กลางคืนก็ตอบได้ แต่ว่าประมาณ3-4 ทุ่มนี่ก็นอนแล้ว
<laughs> นอนไวเนาะ
แม่น
อาจจะเมื่อยว่าซั่นซะ
เมื่อย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแหน่หนักแรงบ่เวียกเรา
แม่น ก็เมื่อยย่างหั้นแหละ เพราะว่าเราเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ ก็ต้องย่างเสิร์ฟโน่นนี่หั้นนะ
ต้องบริการเนาะ
แม่นแม่น
คือมาได้จักมื้อแล้วกลับมาลาว
ได้หกมื้อนี้
6 มื้อแล้วอีกจักมื้อบัดนี้สิกลับไทย
อีก 2 มื้อ
โอ้สิกลับไทยภายใน2 มื้อนี้
แม่น
คืออันนี้หามาต่อบัตรแล้วก็มาเยี่ยมแม่ซื่อๆเนาะ
แม่นแม่น
คือกลับไปเที่ยวนี่ก็มีคนลงนำบ่หรือว่าลงคนเดียว
ลงคนเดียว เพราะว่าหมู่เขายังบ่ทันลง
คือการเดินทางนี่เป็นแนวใดแบบสะดวกสบายอยู่บ่ บ่ได้เป็นตาย้านบ่
มันก็คนหลายในรถหั้นแหละ มันก็ธรรมดาอยู่
<laughs>
ก็ชินแล้วหั้นนะ เคยไปเคยมา
โดยแต่ว่าเรื่องเมารถเมาหยังนี่บ่มีเนาะ
บ่ บ่เคย
โอ้ถือว่าเป็นการดีเนาะทุกคนที่ว่าขี่รถแล้วบ่มีอาการเมา <laughs> ถือว่าเพิ่นถือกับรถใหญ่ได้นี่
<laughs> มันก็มีแบบว่าถ้าว่ากินหลายเนี่ยมันก็สิจุกท้องนี่หั้นนะ แบบแน่นแน่นท้อง
คือลามาแนวนี้ก็ เจ้าของร้านเพิ่นก็โอเคแม่นบ่
แม่น แต่เพิ่นก็โทรมาตามอยู่หั้นแหละ มันบ่มีคนงาน
โอ้
โดย
ก็มื้อใดเด้สิลงมาประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> เพราะว่าขึ้นมานี่ก็เกือบทิศแล้ว
แม่น
อืมขึ้น
เพราะว่าบอกเพิ่นว่าสิมา2-3 มื้อ
วันนี้เลยไปแล้ว
แม่น เลยไปแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว
<laughs> โดยขึ้นมาลาวนี่ได้ไปหลิ้นไสแหน่แล้ว
หากะไปธาตุโพน
หากก็ไปแต่ธาตุโพนบ่อนเดียวนะบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่อยากคิดแบบว่าไปหลิ้นบ่อนอื่นบ่อนหยัง
ก็มันบ่มีเวลาหั้นแหละ เพราะว่าเรามานำมื้อก็พาแม่ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่น โดย แล้วก็บ่มีเวลาไปหลิ้นไปเที่ยว
โดย
โดย
คือการหาเงินหาคำนี่เนาะแบบกะว่าสิหา โดนปานใดจั่งสิแบบว่าพักผ่อน กะว่าได้หยังจั่งสิแบบว่าหยุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ก็ โอ้ มันก็ได้ทุกอย่างพู้นแหละ แม่น ได้เรือนได้อิหยังเป็นของตัวเอง ได้รถได้หยังพู้นแหละ
แต่ตอนนี้หายังบ่ได้จักอันบ่หรือจั่งใด
แม่นยังบ่ได้สักอย่างเลย
โอ้คือเป้าหมายในชีวิตนี่อยากได้เรือนหลังหนึ่งเนาะ
แม่น
รถสักคันหนึ่ง
แม่น
ที่แบบว่ามันเป็นของเราเองว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็ยังอยู่เรือนของเอื้อย
แม่นแม่น
บ่
อยู่เรือนเอื้อย
แม่นแหละเนาะ โอ้อายุ22 ปีแต่ว่ามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคน อยากสร้างอยากสาแล้ว <laughs> คือเป็นแนวใดแบบ เป็นแนวใดในความคิดของเราคือแบบว่าอยากได้สิ่งของเป็นของตนเองนะ
ก็คันเรามีเป็นของตัวเองมันก็สบายหั้นนะ เราบ่ต้องแบบอยู่นำคนอื่น เว้าง่ายง่ายก็เป็นเรือนเราซะ เราสิเฮ็ดหยังก็สบาย
โอ
สะดวกสบาย โด้ย
ถ้าว่าอยู่นำหมู่เราก็เกิดการเกรงอกเกรงใจแม่นบ่
แม่นแม่น
ลดลางถ้าว่าจะยืมเรื่อยหรือว่ายืมตลอดเนาะก็เกรงใจอีก
แม่น แม่น
โอ้ก็เลยมีความคิดที่ว่าโอ้ยอยากได้เป็นของตัวเองแล้ว
แม่นแม่นแม่น
อายุ22 ปีแต่ว่าคิดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ยสุดยอดเนาะ
โดย
<laughs> แต่ในระยะเวลา6 เดือนเฮ็ดเวียกมาเนาะแบบว่ามีเงินเก็บแล้วบ่
โดย บ่มี
<laughs>
<laughs> บ่มี
บ่ฝากให้แม่บ่หรือว่าใช้เบิด
ก็ฝากแหน่แล้วก็ใช้นำหั้นแหละ
อืมฝากเงินให้แม่นี่ฝากทุกเดือนเลยบ่หรือจั่งใด
ก็บ่ทุกเดือนหรอก เพราะว่าเงินเดือนมันก็น้อยหั้นนะ เงินเดือนบ่ได้หลาย
อืม คือถ้าว่าอิหยังก็ถ้าแม่โทรไปเนาะขอโน่นนี่นั่นก็อาจจะให้อยู่
โดย แม่น
หรือบ่ถ้าว่าเดือนใดที่ว่ามีเงินหลายแหน่ก็อาจจะฝากมา
โดย แม่น
อืม
ฝากมาก็บ่หลายหรอก 1,000 2,000 แค่นี้แหละ
คือเพิ่นอายุจักปีแล้วเฒ่าแม่
50ปลายแล้ว
50 ปลายปีแต่ว่ายังอยู่ดีมีแรงแล้วว่าแข็งแรงเนาะ
แม่นแม่นแม่นยังแข็งแรงอยู่
ไผอยู่นำเพิ่นสถาว่าน้องไป
ก็เอื้อย
มีเอื้อยอีกอยู่นำเพิ่น
แม่น แม่น เอื้อยแล้วก็อ้ายอยู่บ้าน
โอ้
แต่ว่าอ้ายก็มีครอบครัวเพิ่นแล้ว
อืมๆคือสาวแม็กกี้ถ้าว่าแบบในอนาคตถ้าได้แต่งดองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
คือแบบว่าสิเอาเพิ่นมาอยู่เรือนนำบ่
แบบแม่บ่
หึ
หรือไผ
บ่
อ๋อแบบ
แบบเอาสามีมาอยู่นำบ่หรือว่าไปอยู่นำสามี
อ๋อแม่นแม่น เอาเพิ่นมาอยู่นำ
เออคือเจ้าต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
แม่น
เออเป็นลูกสาวหล้าเด้เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> คือถ้าว่าเพิ่นบ่สะดวกอยู่เรือนหลังเดียวกันกับชื่อว่าเนี่ยแม่เฒ่าเนาะ
แม่น
ถ้าผู้ชายก็ฮ้องแม่เฒ่าก็อยู่เรือนเฮาก็ได้ประมาณนี้
แม่นแม่น
อยู่ได้แล้วบ่
อยู่ได้
ทอแต่ว่าเที่ยวไปเบิ่งแยงเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยืนเพิ่นหั้นแหละ
โดย
มีแม่คนเดียวเด้
แม่นแม่น
ถ้าว่าเฮาสิปะหรืออิหยังก็อยู่ตนเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
คือแม่คนเดียวเฮาก็เลี้ยงได้หั้นแหละเพิ่นเลี้ยงเฮามานี่สามคนแม่นบ่
แม่น
<laughs> ก็จนใหญ่แล้วเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ มื้อนี้บ่ได้ไป
สิพักผ่อน
แม่น
อืม
เพราะว่าซักเครื่องว่าสิเตรียมลงไปไทยพู้นแหละ
อืม
โดย
ก็ได้มีว่าวางแผนว่าสิกลับขึ้นมามื้อใดบัดนี้
ก็ประมาณ2-3มื้อแหละลงไปก็ขึ้นมาใหม่
บ่แบบว่ากลับขึ้นมายังอีกจักเดือนสิกลับขึ้นมาลาวอีก
ลงไปประมาณบ่ฮอดทิตย์ซ้ำนะ ลงไปแล้วก็เก็บของก็ขึ้นมาอีก
เอ้า
แล้วก็มาอยู่บ้านเลย
เป็นหยังบัดนี้
<laughs> มาอยู่นำแม่
แม่นบ่
แม่น
อืมอืม
มาอยู่นำแม่
อันนี้คือลงไปเก็บของบ่เนี่ย
แม่นแม่น
<laughs> อ๋อ คิดว่าสิลงไปเฮ็ดเวียกเลย
บ่ลงไปเก็บของแล้วก็ขึ้นมาอยู่บ้านเลย
สิลงมาสิขึ้นมาเบิ่งแยงแม่แล้วบัดนี้
แม่น
โอ้โอเคเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านเฮาเนาะ <laughs> มาบ้านเฮานี่ก็จักสิเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ก็อาจสิแหล่ๆดำๆ
แม่น
<laughs> อยู่ไทยพุ่นน่ะรู้สึกว่าเกลี้ยงแล้วก็ขาวเนาะแม่นบ่
แม่นมันก็รู้สึกว่าผิวพรรณก็ดีขึ้นอยู่ โดย
อาจจะเป็นนำบ่ได้ออกแดดบ่หรือจั่งใด
อาจสิเป็นนำน้ำนะน้องคิดว่า
น้ำเพิ่นคักเนาะ
แม่น
โดยก็โอเคเนาะสำหรับใครที่ว่า อยากติดต่อกับน้องเนาะ
โดย
ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ
โดยแม่น
แต่ว่าสิแจกเป็นหลังไมค์เอา
แม่น
โดยสำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้เนาะ มีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าหรือบ่ก็เพิ่นกลับมาแต่ฝั่งไทย
โดย โดย
โดยก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
โดยสบาย